นะครับ สวัสดีครับโอ้ยพี่น้องเสือเน้นๆครับเสือเน้นๆ เนี่ยเสือฮ้องไห้เต้สิมาหมักย่างครับผม แล้วสิมาย่างตัวนี้ก็สิ มาจุครับผม จุหยำขึ้นๆเลยทางก็เป็นเนื้อเฮา นี่ครับ ตัวนี้สิเป็นเนื้อลวกเด้อพี่น้อง เนื้อลายลวก ตัวนี้สิเป็น เนื้องามหม่องซิมตามัน นี่ครับ เนื้อสดๆใบก้อย แต่ก็ขาดบ่ได้คือ ตับสดๆเลย เบิ่งดีแล้วพี่น้อง เดือดฉ่ำๆเลย แล้วก็30กีบเฮาครับ กรอบๆล้างน้ำเย็น เดี๋ยวสิไปเข้าตู้ไปอีกครับผมให้มันกรอบเนาะ ท่านึงก็เป็นต้มเอ็นอยู่พี่น้องต้มเอ็นอันนี้อยู่ สิมาต้มข้าวเหนียวก้อย ย่าง จุครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยมาติดตามครับ แซ่บๆด้วยกันคือเก่ามื้อนี้แจ่วขม นี่ยำกึดๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิมาซอยเนื้อซอยตับแล้วก็30กีบไปเฮ็ดก้อยแล้วก็สิมาหมักตัวนี้หมักตัวนี้ก็ใส่แค่ เกลือแล้วก็ อันนี้พริกไทยครับ นี่เกลือพริกไทยซื่อๆรสดีใส่น้ำก็ได้คันไผมัก นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวสิมาซอยกันเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันพุ่นละตอนปรุงตอนอันนี้พุ่นละ ทางก็กำลังต้มเปียอยู่พี่น้อง ได้เวลาแล้ว30กีบตับ กำลังซอยเสือฮ้องไห้พี่น้อง เบาๆเบาๆ <laughs> เอาหนาอีกจักหน่อยก็ได้ นี่ น้ำมัน นะครับ ถ้านี่เป็นแหนมเนือง แหนมหยังนะแหนมคุก แหนมเนืองแหนมคุก นี่ก็จัดเต็มเลยพี่น้องทั้งจุทั้งก้อย ทั้งตำบักหุ่งอาหารอีสานบ้านเฮาเลย เบิ่งหน้าคนซอย
เอากุญแจมาของแล้วกุญแจให้กุญแจมันเลย
กองก็มาเลย
ถ้าเป็น เคียงไว้ตำ บักฮงครับผมฮงเฮิม ตัวนี้เป็นแจ่วขมเนาะ
ไก่ย่างอันนี้
ถ้าเป็นลวก ลวกจิ้มแจ่วตั้งแต่แรกพุ่นละตั้งแต่เฮ็ด
ก้อนมันนี่
ถ้าเป็นต้มแล้วก็ย่างเนื้อเสือ เนี่ยเสือสะดุ้งไฟพี่น้องสองตอนนะตอนนี้กำลังลงครับผมตอนขาวๆตอนนี้เดือนนี้ ลงแล้วเดี๋ยวไฟแห้งๆพี่น้องให้สะดุ้งไฟสูง กรอบนอกนุ่มในครับผม นี่ครับต้มเครื่องในต้มเอ็น มีแต่เอ็นเนี่ยพี่น้องเต้หลอดลมครับ มีแต่เอ็นแก้วแล้วก็ปอดนี่เอ็นมันครับนี่ดึกๆๆเลยเอ็นใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ครับเอ็น นุ่มๆเลยครับเปื่อยๆขัวพริกใส่หอมๆเด้อพี่น้องใส่ผักใส่หยังรสชาติสิออก หอมขี้เพี้ยแล้วก็บ่ได้ขมแห้งครับ ให้มันออกเปรี้ยวเปรี้ยวบักขามเปียกจักหน่อยสิแซ่บต้ม แซ่บเนาะบ่ได้ต้มขมครับต้มแค่หอมขี้เพี้ยแล้วก็ออกเปรี้ยวแต่ว่าก้อยเฮานี่สิก้อยขมพี่น้อง นี่30 กลีบครับผม 30 กลีบไผมักฉีกก็ฉีกห่อตับห่อเสือห่อไห้ครับผม มาเลยเดี๋ยวมาปรุงก้อยครับบัดนะครับปรุงเลย
เอา
หลังจากเราใส่เกลือแล้วเราก็ผงนัวครับ ใส่เกลือใส่ขี้เพี้ยแล้ว ใส่อีกแค่น้อย ตามด้วยพริกพี่น้อง
เขี้ยนี่ออกเลยเตี่ย
บ่ไปกินข้างล่างนั่นล่ะ
หนูเข้าห้องนะคะ
เดี๋ยวเราไปห้อง
ใส่พริกครับ ข้าวคั่วข้าวคั่วพี่น้อง
นาบัสปูสาดแน่
ตัดด้วยสละ
สาดอยู่ใต้โทรทัศน์น่ะ
ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆครับหอมๆ
แล้วจะเอาหมาไปขัง
น้ำปลา เดี๋ยวไปมาซีบีน้ำปลาหมดละเดี๋ยวของใหม่นี่ครับ หาสิบ่ผ่า คิดว่าเจ้าเก่า เอาเดือดตับใส่น้ำ
มาม่าอยู่นู่น
กับข้าวลายจนในปูสาดพี่น้อง แล้วกูดผักครบหมดพี่น้องหอมเป้มีผักชี ต้นหอมต้นสะระแหน่
เดี๋ยวกูจะเข้าไปในห้องแล้ว
พี่ดีเบิ้งเนี่ยเสียเขาเนี่ย ไฟแห้งเนี่ย พริกแล้วก็อีกแค่นึงก็ซอยเลย
ถอยลูกถอยไปไกลๆ
มันห้อนนะมันห้อนนะ
ไล่ลูกนี้ผู้ใหญ่ก็ยังมาอยู่บ่
โอ้ยอะไร
เอาตั้งเต้าขึ้นเด้อให้มากสุก
อืม
ได้เด้อเจ้าตั้งนัก
เออ
เอาสิปัวซุกเลย
เอาห้องทองก่อน
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
เออนะเอาไฟขึ้น300เลยไฟแห้งเลย
เดี๋ยวจะตั้งหม้อหน่อยให้
แห้งใหม่กรอบไปเลย นุ่มใน
อ่ะ
แป๊บนึง
เอาอีกเหรอเอามาอีก
เอาใส่น้ำบ่
เพื่อนนะบัสเนี่ยนะบัสไปก็กินซุก
ใส่จักหน่อย เดี๋ยวขวไปก่อนขวให้มันหอมก่อนอย่าฝ่าใส่ ขวไฟร้อนให้มันหอมแล้วค่อยหยอดน้ำจักหน่อย เดี๋ยวน้ำปลาตาม
พามพามบาบาบ
เอาไปบ้านแน่เป็ด
พามพามบาบาบ
นี่พี่น้อง
ให้ลูกพี่กูเนี่ย
แล้ว ตอนอยู่บ้าน
ไปทางอุดรเนาะถ้าเจ้าอย่าง
ไปมาว่ากูเป็นบ้า
เอาสิ
ไปมาว่ากูเป็นบ้า
เอาตามมันกับบานเด้อบานมันบ่ขมเด้อบาน แล้วอยู่วะ
พอแล้วพอแล้ว
แซ่บเหรอ ใส่เพียอยู่บ่ ผมกำลัง
โอ้กำลังดี
ผมกำลังหวาน
กุ้งเนี่ยเฮ็ดจังได
โอเคครับ พร้อมเสิร์ฟครับเขาว่าพ่อแล้วแต่ว่าผมกับว่าพ่อแล้วเนี่ยปรุงเดียวแล้วเลยครับก่อยจะก็ไปปรุงหลายรอบ เดี๋ยวรอเสิร์ฟครับผมแล้วก็ซอยเนื้อเสียแล้วก็ตำบักหุ่ง ใส่กุ้งเสิร์ฟเลย เป็นผักหลายๆพี่น้องกินบ่หมดก็ให้จิ้งหรีดบานทอดปีกไก่อยู่พุ่นย่างปีกไก่ไหมล่ะ
จิ้งหรีดบ่พอทอดนะบ่
นี่ครับเพียล่าแล้วก็ฮงเฮิมครับผมตำฮงเฮิม
จิ้งหรีดบ่พอกับแก้มละบ่
เอ้ยเสียสะดวกไฟพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ห่อน
กุ้งเด้งเด็ก
ข้างเป็นทางจุเฮา
แซ่น้ำแข็งยางกันนี้เลย
นะครับกำลังสีหยวกบกฮงเฮิมครับ
เอาทางมันอันนี้ก่อนเอาทางมันบอก
นะครับซอยเสือพี่น้องโอ้ยเหลืองห่วยๆกรอบๆเลยกรอบนอกนุ่มในครับเจียวผม คือ
แม่ก็รู้มีแต่พูละถุงที่ดีว่า
น้ำลายไหลละ หอมๆเลยพี่น้องไอ้หึมเลยข้าวเหนียวนอน ข้าวเป็นก่อยฮะรอกระเทียมมาห้อยอีกครับ ย่างไก่
เมื่อนั้นมาสี่
น้ำตำบักหุ่งใส่กุ้ง
เมื่อนั้นมาสี่
เมื่อนั้นมา
สดครับ
บออันสี่
สี่ สี่เสีย
ข้าวเหนียวฮ้อน
กินเลย
เลือด
อันตำบักหุ่ง
บ่แม่นก้อย
แซลมอน
ให้น้องมีบ่นอ
ซอย
บ่เอาเลือดอันนี้ใส่ก็เอาเลือดมนุษย์ใส่
ตำมาให้น้องนะตุ้ม
น้องยัง
บ่ไปยังหรอกบ่มาส่งให้ได้หรอกเอามาส่งให้จังไงเอาเส้นมาส่งให้จังไงก็พอ
เออเอาเสร็จบะฮุงนั่นเนี่ยบะฮุงย่างอยู่ค่ะ
เอามาส่ง
นี่การซอย
อันน้อง น้อง เอามาส่งน้องเออนี่ล่ะนั่งเห็นฝาแล้วบ่
การเละค่ะ
เป็นได้ปลาเอาไป
นี่
ป้า
ก่อยห่อทั้งเห็ดซุปเห็ดปี
สิซิมนั่น
จังใดบัดนี้
ป้าฮะ
แซ่สูก่อน
โอ้ยสิหลายแท้เรา
สูมันออกก่อนแล้วค่อยซอย
หลายบ่ ป้าหลายเอาออกอีกได้อันซอสเอามาขึ้นไปซอส มันกินหลายปานนั้นน่ะเนาะ
หมดปั๊ม เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปอยู่
แซลมอนซอยเรียบร้อย นะครับแซ่บๆในกันบาดนี้เฮ้ยคุณ เขามันเกี่ยวเขากำลังเลี้ยว นะครับลงมือเลยบาน
ตัวผู้เกี่ยวกับนั่งรอสมอใช่ไหม
ล้างมือเด้อคนเกี่ยวเขากำลังเลี้ยวว่าซั่น
เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ล่ะ
นะครับแซ่บๆในกันบานโอ
กินเด้
้
อ
ย ครับบรรยากาศ
กินเขาแล้วเกี่ยวเขาแล้ว
เกี่ยวเขากำลังเลี้ยวเขากำลังเลี้ยวครับเจ้าเก่าคือเก่าล่ะทั้งต้มทั้งก้อยทั้งจุ
ยังก่อนละเนาะแก่เจ้าเขาว่ะ
เอาเคียงจุเฮาอยู่ไส
จากเด้อนี่แจจู
บ่ไปเอามาแม่
อีหยังดิบัน
แจจูอย่าง
ในตู้เย็นแม่
อันนี้บ่
เคียงจุ
เครื่องจู
โอ้เคียงจู
โอ้ยเคียงจุบ่ได้เอามาถ่ายรูปนะพี่น้องเอ้ย
มันหยัง
ฮะสะพอยก่อนแล้วเนี่ยหา
นี่เครื่องจูเจ้าเสีย
หอยอยู่ เดี๋ยวเอาให้ในข้างนอก
เนี่ยกูเขาแล้วเด้อบัด
นะครับป่าเออ
กูสินั่งเป็กเนี่ยเอาบ่แน่น เห็นบอกมารุ่นเดี๋ยวนั่งเต็มอักหยักหนึ่ง
ฝ่านาง หุ่นอยู่คนก็อยู่หุ่น
โอ้ล่ะล่ะ
เอาอีนี่มาเอ็นแบบมานั่งน้ำคุยกับ
กุจีอยู่ข้างในหุ่น
งานแห้งแล้วมันถึงเงี้ยเอาจานมาอีก
มันว่า มึงคือบ่บอกเขาไปว่าเฮากินแล้ว
นะครับแซ่บๆด้วยกัน
เขานั่งน้ำมู
โอ้ก็มาซีมันเป็นหยังฝีมือไผเฮ็ดนี่เจ้าว่า บ่ได้กินง่ายๆเด้นี่
เอาแก้วมุเจ้าทั้งคุณ
คันบ่เฮ็ด <laughs> นี่ครับแซ่บๆด้วยกัน
มามี่มานี่มานี่ ไก่
นะครับแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง
ไฟคือบ่ออก
เอาสื่อมาใส่ไหม
ค่ะ
อ๋อพี่เจโนมาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่
กับข้าวหลายๆพี่น้อง
ประหยัดอยู่
โอ้ย
มันบอกเพื่อนข่อยมีไดเอาบ่
เก่าเก่าคือเก่าแหละอาหารอีสานบ้านเฮา
เอามาให้เราดู
ไอ้ท้องเฮ็ดได้เนี่ย
มาอีหยังล่ะ
มึงมีบุญวาสนาได้มึงได้กินฝีมือแล้วเนี่ย
มือได้จะมาขืนเฮียนใหม่ ใช่ล่ะ
ครับแซ่บๆ
มือได้จะย่างเฮียนใหม่ อ๋อไม่ใหญ่ละ
บ่ใหญ่หรอ
เอาแม่กอบหัว
โอเคกันล่ะบ่
หัว
อยู่แบบนั้นละ ใกล้เพิ่น
หัวเจียวขม
อันนี้บ่
อย่าหายางมึงเฮือนข่อยได้เด้อ
เกี่ยวมันอยู่ใกล้เดียว
ฮะ
มึงเฮือนข่อยได้เด้อ
จ้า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 
เจียวขมพี่น้อง
นี่แหละสิภาพเป็กอันคนที่เขียวนี่แหละ
โอเคโอเค
เสียห้องให้
เบนบอตำหูเผ็ดสุดยอดเลย
ปีใหม่ปีใหม่ที่ล่ะ
เขา
ฮะ เด้ดีปีใหม่ที่ล่ะ
โอ้ยบัวข่อยเริ่มตั้งแต่
ออกพรรษาเขาเลยโอ้ตั้งแต่เขาพรรษาบ่
อีหยังเบน
ตั้งแต่
มึงแขนยาวกว่ากูบ่
บ่เจ้าเลือเจ้ามา
วางไว้แล้ว
กูสิไปเอาซ้ำมาให้อัน กูก็มีลูกน้อย
เด้ดีนี่อย่าเบาดู
เออจะบ่กวาดเขาลูกเจ้า
เอาเด้อ
เอาจีบ่เจ
นะครับ แซ่บๆเนาะเอาเลย
โอ้ย
เอาไปตักเอาดอก
เดี๋ยวกูก็เหี่ยวหยอดจ้ะมึงคือสิบ่ได้อิ่มหรอกเนาะมึงเป็นเด็กเสิร์ฟแน่น
เฮ้ยข่อยห้องของหลายห้องแล้ว
อ้าวคือก็คือกูอยู่บ่หลายสั้นเลย
เด็กเสิร์ฟแค่ก่อนเด็กเห็ดอยู่เด้อวันนี้
เนาะนี่แหละผ้ากินซาลาเปา
ยามใดสิได้กินซาลาเปา
ไหว
ได้ยินอยู่เด้
กูก่อเหตุแล้วบัดนี้
ใส่เข้มเด้อ
แน่ อย่าลืมเด้อใส่เข้ม
หาพัน ต้มบ่ถึงทาง
โอ้ยหาพันบ่มีเวลาแม่
ว่า
จำไม่เยอะจักย่านต้ม
เฮ็ดมื้ออื่นแม่น้องกูสิปั่นซอย
ยกเลือก
ไผแน่จ้า
บ่
บ่สิซื้อเอาแต่แป้งดอกใส่สิเฮ็ดเอาดอก
นวดแป้งให้แน่เขาเด้อ
โอเคเดี๋ยวหนวดมาแรง
นี่ดีเดี๋ยว
กูสีห่อนไหมเอามาไหนแน่แก้ว
นวด
เดี๋ยวว่าเลยเด้หมูมีเด้เฮ็ด
โดมา
เดี๋ยวเสียนี่
ใส่ได้แป๊บเดียวเด้
เดี๋ยวเสียนี่เฮ็ดหมูเองดอกนวดแต่แป้งไว้ให้ก็พอ พอดีตัวมืออื่นเปล่าก็ได้ปั่นพอดี
เนาะฟู
ปูพอดี
เอาลืมสูตร อิ่มลืมสูตรมาเจ๋วงเนาะอ่ะกินกินกิน ไฟไหม้
กินแจ่วผมป่าอะไรวะ แต่คือว่ากิน
เอาอิน
แปลกประหลาด
แปลกประหลาดจังได้ตอนข่อยซอยข่อยกะหยิบ
ได้ เออบอกว่า ใช่อันเอาออกมาทั้งเบียร์ทั้งบีใช่ทั้งเบียร์ทั้งบีเลยบอกเออใช่ทั้งสองโหลด ประเทศลงเดียวมันซิม ของ
ใคร น้องสาวบอก
ก็ดี
ว่าน้องสาวคนนั้น
ตาหวานก็ไม่ป่านะบัก มีป่ะล่ะ
ยายบ้านถึงก่อยบ่ยายบ้าน
เราลวกเอง
ไอ้จังใดหลังหน้ามันจะสีเศร้าผมมาตื้มน้ำปลาใส่อีกใส่น้ำเปล่าใส่น้ำตาล
โอ้ยก็เฮ็ดใหม่ละแม่เอ้ยบ่ว่า
กับพระเจ้าผมเลยเนาะ
เออก็เฮ็ดใหม่เนาะ
แต่บ่แม่ เจ้าคิดสมัครหัวปีคือข่อยได้เนาะ
เหลือเยอะมาก ไปที่กินกิโลเดอร์
มันจะเมื่อไหร่กับพี่นั่นฮะเมื่อนี้อะไรก่อน
23
โอ้มันจะไปการบินไทยเนาะ
บาดรักคุณ
ไปฟินแอร์ประกอบกันอ่ะ
อาจจะไปมีแดด
พี่ดิขันเจ้าบ่เย็บใส่นะ ไปตักต้มมานี่นะจะถ้วย
ปรุงเหมือนแม่นบ่
ยังรอหาหมอ
ดอกหมดดอก
คือว่าชีวิตแหลกคือสิ เดี๋ยวตัวไปเถอะว่าหูคือว่า
กันเราคิดว่าเราจะไปฟินแอร์แล้วมันเลยคิดว่าเราจะไปสายการบินไทย
ใช่มันแต่กระเป๋าน้อย
เดินนักหน่อย
เป็นแหลมหายแล้วกิโล
คือกระเป๋าอะไรเพิ่มคนละสองมา
เผ็ดดีครับยำลูกโดด
ร้านก็คือกระเป๋าใหญ่ การบินไทย
การบินไทยบ่
สาวสีกีบ่มีคนฉีกได้บาน
สมาธิสิเมื่อมัน
แต่ว่า ในฟ้าคือการบินไทย แต่กระเป๋า30 กิโล
แต่ว่าได้เป้าเดียว
30
แต่บ่มีเพิ่ม
30พันจูเดี๋ยวจัดเอง
เนาะใบเด็กๆเนาะ
เนี่ยมันก็ผมไม่ได้พอบามันก็สิไปเห็ดบุญปอนกัน
เมื่ออยู่
ว่าไปอีกได้ไหม
บ่ไปแล้วแต่เจ้าแล้วว่าแต่ส่งเงินสิว่าเด้ บ่ส่งเด้อบ่ว่า ครับยามไปเราบ่เฮ็ดบ่ว่า
ไม่หน่อยบ้างไม่บ่ ย่ำได้สิมาเดี๋ยวนี้มาให้อีให้ยาบทก่อน
ว่าได้ล่ะ
แอดลาก็สิเงียบเนาะ
สูได้ซื้อตั๋วซอยกูอยู่บ่บ่ว่า
เมียเหมือนกันกับเจ้าของนี่
ก่อนก็เลยล่ะ
ของฮอตแต่มาหนึ่งเนาะสู
อืม แม่แล้วสูบ่ได้ใส่เงินคือกูบ่ว่า รายจ่ายรายหยังหลายบ่ว่าเนี่ย เด็กน้อยสิไปหูอีหยังบ่ได้เฮ็ดงาน นะ30กีบจูตับ
กูก็นั่ง
พันตับแล้วก็
กูหอตะเกียบ
เสียห้องให้
บินอันนึง
กะว่าสิหา
เบนมามื้อใด
แล้วก็ไปนั่งเลย
เดือนหน้า
ไป
บ่มากลับมา
กลับมาเมื่อใด
19มกรา
แบ่งเอา
อ๋อ
กลับทีละเทียพ่อกลับทีละเดือนตัวเดือนไปฟังกลับทีละเทียฝ่าย
หัวมึงคือบ่ปาก หัวมึง
เป็นอยู่จังหวัดใดก่อนฮะ
ฝ่าตัวหลงลืมบ้านลืมเมือง
สกล
แล้วอาไปอ่ะผมได้กลับมาอเมริกาเหรอ
อุดรขอนแก่น
มีคนหน้าตาแบบนี้อยู่บ่อุดรว่าจ้ะ
เบนเบนเบนเห็นนิดหน่อยข้างหลัง
จ๊ะเอ๋เว้ย หน้าตาข่อยมุด ว่ามันคนเหนือ
เหนือฟ้า
เหนือว่ะ
เห็นที่ไหนเขาก็ว่าสุรินทร์นะ
เห็นหน้ากันเท่าไหร่แค่จะได้สูเอาเฮ็ดให้ตลกดูจะคลิป ไอ้ยา
จ้า
อยากได้ส้มตำแหม
คุณนะ
โอ้ยยายลูกพี่กูได้ขอได้เมืองแซ่บไปนั่น
ยายบานนะวะ
บ่ขอบ่ขอได้ไหมมาตั้งแต่ก่อนหมู่
ขอบคุณค่ะ
อย่าฝ่าเมื่อใดคอยจอดรถตันทางเจ้าแล้ว
ฮะ
จอดรถตันทางเรียบร้อยอย่าสิว่าไปจอดมอสิบ่มีไผตันคนบอกว่าตันไปเลย
เจ้าก็ว่าสิเอาใครว่างๆมันเจ้าไม่ได้ออกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาบ่ได้กินกะขาเป็นเหน็บ
แต่ก็เคยกินแล้วเชียว
เรารู้ว่าขา
โอ้ว่า คะ นั่งทับขาก็ไปกินดอก
ได้เดี๋ยวเราว่าละหมักอยู่ขวา
อิ่มแล้วบ่สิเก็บ
ว่าอีกละ
จะมาไล่หมอออกเล่าดิเนาะ
เหี่ยวและเดี๋ยวดิ
เก็บไปกินในครัว
นั่งบ่ได้เว้ยนั่งพื้นเว้ยบ่ถนัด
กินบ่ลงวันนี้มันแน่น <laughs> มันย่อเอา
มันบ่เป็นทาเจ้าของ
บ่แม่นขาต้องเบียดขาดังๆดันขาดิดังๆเนาะ ถนัดเนาะแบบนี้นะ
สดไปนำกระดิกขาไปนำบ่
บ่ได้จ้าง
ตาเกิดจ้าไปนั่งดีครับเดี๋ยวกี้
เจ้าบ่ได้จ้างข่อยมาเล่นตลกแม่นบ่คือหัวเราะ
มันเป็นหัวหล่อเธอดอกจังหัวหล่อสัน
เป็นหยัง
ฉันลงอ้อเด้อลูกค้าสั่งขับปุ่นมาแซ่วแซ่วแล้วว่าน้ำยาขับปุ่นทั้งหัวบ่ได้ต้ม
ตลกเนาะส่งวันอาทิตย์ว่าซั่น
ว่าสุดท้ายว่าแม่ไปเฮ็ดแล้วว่าซั่นว่า
เอ้ายับละบัดอึยับน้ำก้นก่อน
นี่
น่าหนูว่าแล้วหนูลืมเอากะทิมาให้อา
อืม
มาเลย
เปลี่ยนท่าละสู
ไปเที่ยวว่าอย่าง
นักบัญชีอีหลี ประกาศติดเต็มมาโหลดกระโปดโพ
มื้อนี้บ่ลูกค้าว่าย่างนี่เจอกันไลฟ์สดเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นว่าสุดไหมสุดไหมมันบ่ได้ไลฟ์เบิ่เลยป้า
แต่เนี่ยจะขายลอตเตอรี่กับสองแก้วสามแก้วเลย
คือบ่เอิ้นคอย ข่อยสิมาเป็นหุ่นใส่ให้
เออจังได๋ กันจะม้วน
นั่นเด็กมันได้ไล่อยู่นี่แม่ไอ้นี่แม่นะมันได้ไล่อยู่นี่แม่
กันจะม้วน
เมื่อเขตแล้ว
กันจะม้วนมันมาตัวมัน
สิตั้งวง
ต่างว่องบอกมานี่
แม่น
สองบอก
หันจังม่วงแล้วเลยมา ไปกันไม่ได้เลย
ต้องขายมันดอกสั้นที่หนาเขาไม่ขาย
ตุ้มเป็นไพ่เป็นยัง
พอจะเป็นพอจะฝึกไข่สองรอบ อ๋อพอจะรอบนึงบ่
รอบเดียว
เออรอบเดียว
บอกบาปมันหลายมันได้ต้อง1,500คุณเขาได้มา
บอกว่าเลยก็เด้อ
ก็นี้เขาว่าตั้ง
เขาได้1,500ได้1,500เมื่อกี้ว่า ได้เท่าไหร่นำมาเดียวนี่ก่อนสิไป
มือรุ่นน่ะเขาถามนั่นเสื้อเขาเลยนะ อย่าไปบอกเขาเหมิด
ออกอีหลีเนี่ยมาแม่น
ให้ไล่
เลขกัน
โอ้ ออก15
แม่น
เอาเยี่ยมเราบ่ป้า บ่
ผู้ใดเลยไปหูกินมาโอ้ยงวนนั่นจะพร้อมกับบ่ได้ซื้อเลขก็ตื่นมาหันพร้อม
ยับมายับมา
เอาพี่
ไปเอา
งอก
ยับออกที่เดี๋ยวก็ยับเขาไปอีก
บ่
หูเมียกันมาบ่ซื้อ
เนี่ยแตกเลย
ตื่นสวยมา
ต้มร้อนๆแล้วจ้าระวังมันดาด
ก็มาถึงตำหูบ่ เฮ็ดแห้งบ่
บ่มากดอกก้อยเขียวแล้ววะก้อยแดงนี่อยู่ไปกินก้อยเขียวยังเลย ก้อยแดงอยู่ข้างหน้าเต็มอยู่แล้ววะ
ไข่ เม็ดไข่
ก้อยนี่แหละ
เอาข่อยคือรักส่วนหูเข้ามานำประเดี๋ยว
เอาแน่
นั่นก้อยเขียวพวกนี้ก้อยแดงนี่เนี่ย
เองเลย
คุณป้าข้าวอยู่ป่ะ
อย่ามาแย่ด่ากูเด้อสู
อีกฝั่งหนึ่งกับเบิดอีกเบิดเบิดเลย
มีคนเอาเขาแล้วมั้ง
เออกินมันแต่หน่อยเขาไงอย่าไปกินหลาย
กินแล้วพาน้องไปเด่นวัดบ่คือเขาว่า ขอเลขคู่บ้านมานำเด้อ
เอากินปลาเด็ด เอาจากมาหาก่อยอีกแล้ว
แล้วเราไม่จีบเขาเนี่ยมาหาเนี่ยผีเนี่ยมาหาเห็นเลยดีเนี่ยขอมาหาผี
หนีแล้ว โอ้ยอิ่มแล้วบ่เนี่ย โอ้ยเสื้ออยู่ดอกว่าเป็นอันนักบัญชี ขาไล่คำทายอะโหลด
เนี่ยมาผีบันนี้เจ้า
พอสิยับไปยัง
นี่เลยกับแก้มเจ้านี่
เออสิ
ก็ข่อยนั่งอยู่หันข่อยยังบ่หยิบอยู่บ่วะ
ก็ไปเอาเหล่าค้ามากง รู้ไหมเหรอว่าขวด
เอาไปหันแล้วบ่วะเดี๋ยวมันเมิดอยู่หันแล้ว
ใน
บ่ให้ตู้เย็นกิน
อืม
อยู่โดนเหรอเด้อยู่หมองเก่าน่ะ
อุ้ยมันแม่นบูดละบ่
จ้า
ถูกูจะบอกแล้วอย่าเก็บเหล่าไอ้โดนนะมันบูด
นอนจอแล้ว
นอน
ได้
ใครเราอยากมันถือล่า
เอาด่าแม่กันอีกบาดนี้ตีกันซะเนาะ
ถ้าเจ้าบ่บอกเขาบ่ฮู้ได้นี่
ซื้ออย่างไรกอบซื้ออย่างไรหันแล้วด่าอย่างไร
ยังก่อน
เจ๊ยังเจ๊ยังขึ้นมาเลยด่าเมียจะไปด่าเมียเลย
บ่อยากจะว่าอย่างว่าหัน เนี่ยเอา
เอาอีนี่มึงนั่งซื่อๆเป็นหยัง เมานี่อย่าวิ่งสิ
อืม ใช่ไหม
เออจังสิพา
บ่ผ่าใส่เป็นหน่วยเป็นหยัง
บ่มากวนแล้วบอก
มันก็สร้างเราที่ละเนาะ
คือเราเสียของขาย
บ่เกี่ยวกัน
ไปล่อเขา
แซ่บๆเนี่ย ขึ้นหน้าเจอกันไหม บ่โจยักเทียข้าไปเว้าอยู่หั่น
คำหนึ่งนะ
ห่อเลย
อย่างเกงแตกหลาย
เจ้าก็ย้ำไปอีกแล้วเว้ย
เจคือเป็นแต่30กีบข่อยเหนียวเถอะเดียวนี่ กูแจงมันบ่เหนียว
ใส่น้ำ
เอาเทเราก่อน
บู๊ยขี้เราชัดๆขี้เรามันน้องหมี
ครับใส่น้ำเนี่ยเสียใส่น้ำมัน
เฮ้ย
เออ
เกงสิแตกเปล่าว่าเฮ็ดทาน
เฮ้ยเป็นตาย่านครับเจ้า
อ๋อ
เฮ้ย นี่เป็นหน่วยได้บานห่อบาน
นี่หอมหน่อย
เฮ้ยขี้เรามันน้องหมีเบิ่งเอาเด้อบานนี่ วิเป็นตาย่านครับเฒ่าหาอย่าไปหาไก่เด้อ เฮ้ย
หอมเมียน้ำกล
เฮ้ยข้ามเพิ่นหัวนำกับบ่ท่าน แรงนี้ปอบ เฮ้ย โอ้ยคนยำยำอยู่จะเฝ้าถามเขายังวะ ให้โมเกินก่อนตัวคอยถามว่าแสบบ่ว่าดิเอ้ยก็ลองยำคำแรกแสบบ่วะ พวกนั่งละอืดลืดอืดลืดอืดลืดอยู่ สิว่าจังได๋เหรอพวกนึงก็ลองยำกรอบๆอยู่เนาะ
ถามกับปากว่า
สับปะนั้นยังมาเกลียดให้เขาอีกว่าดีถามเลยยังบ่ปากเลยอีล่านะ ญาติบอกญาติอีกด่าแม่อีกว่านี่เจ้าพี่ดิ ก็ญาติยากกามอยู่
ยำมันแหลก
ยามบ่ทันแหลกก็ถามกันบ่ทันตอบก็ว่าลีลาแถวบ่ว่าอีกเด้อพวกคนถามก็ได้
โอ้ย คนกำลังเกี่ยว
เออ บ่ตอบก็ยากเนาะคิดในใจอันนี้เครียดอีก เออถามเราทาใหญ่ยำบ่ปากก็สิว่า
เอาอีกจะท
เจอกันคลิปหน้า
ำมันหน่อยปวดมัน หน่อยปวดเวลา
มากินบ้างนะ